สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์มครับ วันนี้ลุงบุญส่งก็จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับแปลงหญ้า ที่ลุงส่ง หว่านหญ้า รูซี่เอาไว้แล้วก็ ใช้รถตัดนะครับนะปีที่แล้วนั้น หญ้าแปลงนี้นั้น ก็รู้สึกว่า จะมีหญ้าคาเต็มไปหมด นี้ก็มีหญ้าคาขึ้นบ้าง พอสมควรแต่ ระหว่าง หญ้าคากับหญ้ารูซี่ครับ นี่คือหญ้ารูซี่ครับนะที่ ลุงบุญส่ง ปล่อยให้ออกดอกนะครับนะ แล้วก็ เขาเรียกว่าขยายพันธุ์ตามธรรมชาติครับ นี้ก็คือในเรื่องของ หญ้ารูซี่ สู้กับหญ้า คานะครับนะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับ อีกอย่างหนึ่งที่ลุงบุญส่ง จะให้ท่านลอง ดูนะครับนะเป็นข้อมูลเอาไว้นะครับนะเราไม่จำเป็นที่ จะหว่านทุกปี นะครับนะเพราะว่ามันเป็น แปลงหญ้าที่ ไม่ได้ปล่อยให้ควายมาและเล็ม นะครับนะก็ใช้ เครื่องตัด นะครับเนาะนี่ก็ลุงบุญส่งใช้คนตัด นะครับนะอันนี้เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับนะขึ้น ค่อนข้างที่จะ หนาแน่นพอสมควรก็เป็นหญ้าที่ ควายนั้นชอบ กินมากนะครับนะ นี่ก็คือหญ้ารูซี่ นะครับนะที่ ขยายพันธุ์เขาเรียกว่าตามธรรมชาติของหญ้าไม่จำเป็นที่จะต้อง หว่านนะครับนะเพราะว่าแพร่ขยายพันธุ์โดย ธรรมชาติของหญ้านะครับนะ ปีนี้นั้นก็แสดงว่า หญ้านี้ นะครับนะ ขึ้น ค่อนข้างที่จะหนาแน่นพอสมควรนะครับนะเพราะว่า ลุงบุญส่งปล่อยให้ขึ้นเป็นในเรื่องของธรรมชาติของหญ้า นะครับนะ นี่ก็เป็นในเรื่องของ เคล็ดลับนะครับนะในเรื่องของการ ขยายพันธุ์หญ้า โดยธรรมชาตินะครับนะเพราะว่า เป็นหญ้าที่เราใช้เครื่องมือนะครับนะ เครื่องตัดหญ้าและก็รถตัดหญ้านะครับเข้ามาตัด นี้ก็ทำให้หญ้าปีนี้นั้นค่อนข้างที่จะหนาแน่นพอสมควรนะครับนะ เพราะว่าใน เรื่องของ ในเรื่องของ ปล่อยให้ขึ้นตามธรรมชาตินั้น ก็ค่อนข้างที่จะลดในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายในเรื่องของซื้อเมล็ดพันธุ์หญ้าครับ นี่ก็เป็นในเรื่องของ การลดต้นทุนอีก อย่างหนึ่งนะครับนะเพราะว่า ถ้าเราซื้อเมล็ดพันธุ์หญ้ารูซี่นี้ ที่ลุงบุญส่งซื้อแถว ตลาดนัดโคกระบือนี่ก็ตก กิโลละ150 บาทครับ นี่ก็เป็นในเรื่องของการประหยัดพันธุ์หญ้า นะครับเมล็ดหญ้า ได้อีกส่วนหนึ่งนะครับนะ นี่ก็หญ้ากำลังเขาเรียกว่ากำลังขึ้นสวยงาม พอสมควรนะครับนะ นี่ก็คือในเรื่องของการ เขาเรียกว่า ประหยัดเมล็ดพันธุ์หญ้านะครับนะในเรื่องของเคล็ดลับ นะครับ อันนี้เมล็ดพันธุ์หญ้าของ รูซี่ยังขึ้นไม่ถึงเพราะว่ามันเป็นเถาวัลย์นะครับนะ ซึ่งลุงส่งคาดว่าปีหน้านี้นะครับนะ ก็คงจะขึ้นนะครับรูซี่เพราะว่าจะต้อง ใช้รถ ปั่นหรือในเรื่องของ การ หาทางให้หญ้ารูซี่นั้นขยายพันธุ์ อันนี้เป็นหญ้าคาครับนะที่ขึ้นอยู่ในแปลงหญ้าอยู่นะครับนะ แต่ถ้าหญ้ารูซี่ขึ้นแซมแล้ว ถ้าเขาได้มี นะครับนะ ออกดอกแล้วก็ เมล็ดของหญ้านั้น มีก็จะต้อง ขึ้นนะครับนะแทรกของหญ้าคา อันนี้เป็นหญ้าขนครับ นะ รู้สึกว่า ปีนี้นั้น หญ้าขนนี้ ลุงบุญส่งยังไม่ได้เอารถเข้ามาตัดนะครับนะ ก็คิดว่า หญ้าขนนี่ก็ เขาเรียกว่า ไม่ต้องหาอะไรมาหว่านปล่อยให้มันขยายพันธุ์ไปโดยอัตโนมัตินะครับนะ นี่ก็เป็นในเรื่องของแปลงหญ้าขยายพันธุ์ตามธรรมชาติครับ เป็นเรื่องของ การลดต้นทุนอีกนะครับนะ อย่างหนึ่งในเรื่องของ การ พัฒนาแปลงหญ้าครับ เพราะว่าลุงบุญส่งเตรียม นะครับนะ ที่จะ ทำแปลงหญ้านะครับนะที่อยู่ใกล้ในเรื่องของ คอกจำกัด ฟาร์มควายอยู่นะครับนะ ทั้งที่เรา ต้องใช้ในเรื่องของแปลงหญ้าในที่เรากักควายอยู่ ก็ไม่ต้อง ในเรื่องของเสียค่าขนส่งอันนี้ก็เป็นแนวคิดอีกแนวหนึ่งที่ลุงบุญส่งกำลัง เขาเรียกว่าวิจัยเชิงเปรียบเทียบอยู่นะครับนะ อันนี้เราจะต้องเพิ่มในเรื่องของ ค่า เขาเรียกว่าค่าขนส่งนะครับนะจำพวก ค่าน้ำมันรถค่า ในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับนะก็จะลดลงได้มากพอสมควร นะครับนะ ในเรื่องของเราใช้แปลงหญ้าที่อยู่ ใกล้ๆกับคอกที่เรากักควายอยู่ นะครับนะนี่ก็เป็นในเรื่องของการลดต้นทุน ในเรื่องของ การ นะครับนะ เขาเรียกว่าการลดต้นทุนของการ แปลงหญ้านะครับนะในเรื่องของลดในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ในเรื่องของการไถ ในเรื่องของการ ดูแล <coughs> ก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินั้นเขาก็ขยายพันธุ์ ได้ดีพอสมควรครับในนี้ในเรื่องของการ ลดนะครับนะ ลดในเรื่องของต้นทุนนะครับนะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ลุงบุญส่งต้องใช้ความพยายามทุกวิธีทางที่จะลดต้นทุน ของการเลี้ยงควาย นะครับนะเพราะควายนั้น มันเป็นสัญลักษณ์ของลุงบุญส่งเพราะว่าควายนั้น ได้ทำให้บุญส่งนั้นในเรื่องของ ได้รู้ถึงในเรื่องของ การ เขาเรียกว่าการรู้จักตัวเองนะครับนะการทบทวนตัวเอง การเอาชนะตัวเองนะครับนะในเรื่องของการทบทวนแล้วนำมาปฏิบัติอย่างต่อเนื่องนั้น ก็เป็นในเรื่องของควายสอนคนนั่นเองที่ลุงบุญส่งเคยออกคลิปไปครับ นี่ก็ไม่ใช่เป็นการที่โอ้อวดนะครับนะคนเรานั้น จะดี จะยากดีมีจนอย่างไรนั้น ก่อนอื่นเราจะต้องปรับปรุงที่ตัวเองก่อนนะครับนะ ว่าเราที่ไม่ประสบความสำเร็จนั้นเป็นเพราะอะไรเราต้องจำเป็นที่ตรวจสอบตัวเราเอง นี่เป็นหลักสำคัญเลยนะครับนะเป็นหลักในเรื่องของ การที่อยาก เขาเรียกว่าอยากจะมีฐานะอยากจะมี ในเรื่องของ การดำเนินชีวิต ได้อย่าง มีความสุขนั้นเราต้องรู้จักตัวเองก่อน รู้จักในเรื่องของ การดำเนินชีวิตรู้จักในเรื่องของตัวเราเองนั้นเป็นอันดับแรกเป็นสิ่งที่สำคัญครับถ้าเรารู้จักตัวเราเองแล้ว เราก็จะรู้จักกับคนอื่นๆมากมายเลยนะครับนะเพราะว่า คนอื่นๆนั้นในเรื่องของ อยากมีอยากได้นะครับอยากร่ำอยากรวย มีโลภโกรธหลง เรา ก็ไม่ต่างจากคนอื่นๆเพราะว่าเรา ดูตัวเราเองได้เราก็รู้จักคนอื่นได้ที่ไม่ให้เขาใช้เล่ห์เหลี่ยม นะครับนะ หรือใช้ในเรื่องของ การหลอกลวงนะครับนะให้เรา เกิดความโลภก่อนแล้วก็ นะครับนะ หลอกลวงเรา ต้องเสียเงินเสียทองก็เพราะ เราไม่รู้จักตัวเอง ถ้าเรารู้จักตัวเองแล้วเราก็รู้จักคนอื่น ในเมื่อเรารู้จักคนอื่น ใครจะมาพูดอะไร เราก็ ไม่เชื่อครับ เพราะเราไม่ได้เห็น กับตาไม่ได้พิสูจน์ในเรื่องของข้อมูลต่างๆ เพราะเขาพูดนั้น อาจจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ เสีย เป็นส่วนใหญ่ ถ้าเรารู้ว่าตัวเราเองนั้น คิดอย่างไรทำอย่างไร ท่านก็จะรู้ทันผู้อื่นหมด คนอื่นจะมาหลอกลวงเราไม่ได้ครับ วันนี้ผมก็ขอนำเสนอในเรื่องของเคล็ดลับในเรื่องของ การขยายพันธุ์หญ้าโดยใช้วิธีการธรรมชาติครับ ครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอได้นำเสนอในเรื่องของ ข้อมูลในเรื่องของ ใช้ธรรมชาตินะครับนะ ผลิตหญ้าหรือ ลดต้นทุนในเรื่องของแปลงหญ้าโดยใช้หลักธรรมชาติครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ